อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปแลกกันแค่ภูเก็ตกันมั่งแล้วค่ะพี่เบาเลศค่ะไปติดตามกันนะที่จังหวัดภูเก็ตค่ะก่อนหน้านี้นะคะที่กระทรวงคมนาคมก็ได้มีการมอบหมายให้รฟม.ค่ะ
ครับ ครับ
ได้ไปลงพื้นที่สำรวจความคิดเห็นทุกภาคส่วนเพื่อที่จะก่อสร้างโครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดภูเก็ตโดยผลรวมภาพรวมนี่ก็ออกมาเป็นที่น่าพอใจนะคะหลังจากที่กรมทางหลวงค่ะโดยสำนักก่อสร้างสะพานค่ะดำเนินการก่อสร้างทางแยกต่างระดับจุดตัดทางหลวงหมายเลข41แพทเกษมกับทางหลวงหมายเลข403แยกทุ่งส่งในพื้นที่อำเภอทุ่งส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วแซดก็เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาการจราจรหน้าแนนค่ะซึ่งก็เป็นประโยชน์พี่เบาเล่เพราะว่าช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการคมนาคมค่ะรองรับปริมาณการจราจรแล้วก็การขนส่งในการเดินทางไปยังจังหวัดต่างๆในภาคใต้ทางแมทค่ะรวมไปถึงรองรับการพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจแล้วก็นโยบายของภาครัฐในการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคใต้กันช่วยอำนวยความสะดวกรวดเร็วปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในการเดินทางบนทางหลวงแล้วก็พัฒนาโครงข่ายคมนาคมภายในประเทศค่ะ
ครับ ครับผมขณะเดียวกันนะครับที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยทางรัฐบาลได้มีการอนุมัติงบประมาณเพื่อก่อสร้างโครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดภูเก็ตระยะที่1นะครับตั้งแต่ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตไปจนถึง5แยกฉลองนะครับเพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจและอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตโดยระบบนี้นะครับวางสถานีไว้ทั้งหมด21สถานีระยะทาง42กิโลเมตรนะครับซึ่งเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาในการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ก็ได้ลงพื้นที่สำรวจความคิดเห็นของทุกภาคส่วนทางภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนถึงเรื่องนี้ก็พบว่ากระแสตอบรับของโครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีเดี๋ยวไปฟังเสียงของท่านผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรรฟม.ครับ
ค่ะ
กระแสตอบรับจากการลงพื้นที่ 3-4 วันนี้นะคะ เราก็แบ่งทีมนะคะ ลงไปพบทั้งหน่วยงานภาคราชการเอกชน แล้วก็ประชาชนในพื้นที่นะคะ ได้รับกระแสตอบรับค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยนะคะ ในการที่โครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดภูเก็ตเนี่ยจะขยายเส้นทางไปถึงท่าฉัตรไชยนะคะ เพื่อรองรับการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพของภูเก็ตในการจัดงาน Specialized Expo ในปี 2028 นี้ค่ะ และในส่วนของอัตราค่าโดยสารนะคะ ส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยนะคะ แล้วบางท่านก็อาจจะมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมในเรื่องของการจัดโปรโมชั่นต่างๆสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือผู้สูงอายุค่ะ
ครับผมนั่นก็คือแนวทางการพัฒนาเมืองของภูเก็ตนะครับที่จะนำรถระบบขนส่งมวลชนเข้ามานะครับเป็น
ค่ะ
หลายๆระบบที่จะมาอำนวยความสะดวกกันนะครับ